ครับเช้านี้เราก็มาต่อกันที่ บ้านในอุดมคติกันต่อนะครับ ไฟฟ้านะครับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ของปัญหาคือไฟไหม้บ้านนะไฟไหม้บ้าน การต่อจ้ำต่างๆของสายไฟเนี่ยแล้วอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ตัว รอยต่อต่างๆเนี่ยมันอาจจะหนึ่ง ถ้าสายรอยต่อหลวมนะฮะหลวม มันก็เกิดความร้อน นะฮะเกิดความร้อนแต่ปุ๊บเนี่ย มันเกิดประกายไฟและอย่างเนี่ยบนฝ้าเนี่ยนานๆไปเนี่ย มันก็จะมีแต่หยักใยนะครับหยักใยใยแมงมุมหรือตัวไอ้ วัตถุไวไฟต่างๆเยอะแยะว่าจุดว่าไฟเยอะแยะเลยนะฮะเวลาอยู่เป็นนานๆ ทางที่ดีนะฮะก็เดินเดินใช้เดินท่อพวกนี้ ใช้เดินท่อถึงเขาจะต่อไว้อาจจะ ฝีมืออาจจะไม่ไม่เต็มร้อยแต่ว่า ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะ นี่ อุปกรณ์ต่อท่อต่างๆนะฮะแขวนไว้กับโครงฝ้าก็ได้ครับแขวนไว้โครงฝ้าหรือ บ้านไหนที่มี ช่อง ไอ้ตัวนี้สูงๆก็อาจจะเดินเลาะชายคานนี่ครับเลาะคานออกไปแล้วก็ใช้เฟก แต่ไม่แนะนำใช้สายเปลือยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาย สายฉนวนสองชั้นสามชั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าหนูกัดแทะได้นะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็ป้องกันการกัดแทะได้ และอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือตัว เดี๋ยวผมจะเปิดให้นำเข้ามาคือตัว Import ไฟล์เข้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับผม วิธีป้องอีกอีกทีนึงก็คือตัวไอตัวนี้นะฮะ ติดตั้งช่องสวิตช์นะครับติดตั้งช่องสวิตช์จะเป็นช่องสวิตช์จะเป็นแบบชนิด ยาวหรือชนิดจัตุรัสนะฮะ นี่ฮะ นี่จะไว้บริเวณนี้ก็ได้นะครับบริเวณนี้ก็ได้ นี่ฮะช่องสวิตช์ เราติดตั้งเสร็จ แล้วก็ขึ้นมาดูได้นะครับหรือจะตามห้องนอนหรือจุดจุดต่างๆบริเวณ อาจจะ ห้องบริเวณนี้อาจจะเป็นห้องน้ำจุดห้องน้ำสวิตช์ในห้องน้ำก็ได้นะครับขึ้นมาเราก็สามารถขึ้นมาตามจุดต่างๆนะครับ ช่องสวิตช์เนี่ยทำดีๆก็มันจะ เนียนนะครับเนียนแล้วก็ขึ้นมาสวิตช์ข้างบนได้คือมองมองดู มองดู อุปกรณ์ต่างๆของเราได้นะครับว่ามัน มีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับชำรุดแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวไอ้ ท่อไฟฟ้านะครับท่อไฟฟ้าเนี่ย ก่อนที่เราจะปิดฝ้าเนี่ย ก็อาจจะเจ้าของบ้านนะครับก็อาจจะต้อง ขอดูก่อนครับก่อนขอขอเดิน เพราะว่าเนี่ยฝ้าก่อนก่อนที่จะปิดฝ้าได้หนึ่งเขามีโครงเขาทำโครงเสร็จใช่ไหมฮะ ทำโครงโครงฝ้าเสร็จพอโครงฝ้าเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่จะปิดฝ้านะครับ ก่อนที่จะปิดฝ้าหนึ่งวันเนี่ยอาจจะให้เขาเดินไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วก็เจ้าของบ้านอาจจะมาตรวจก่อนนะครับ ตรวจแนวดึงสายหรือตรวจ แนวท่อนะครับว่ามีการชำรุดไหม มีการปรับแก้ซึ่งมันง่ายนะครับง่ายต่อการแก้ไขนะครับ ง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดปิดฝ้าไปแล้วเนี่ย สุดท้าย เมื่อเดินสายไม่ได้ก็ใช้วิธีอย่างเดียวคือโยนใส่เฟกแล้วโยนใส่เฟก แล้วโยนยังพอทนนะครับ บางเจ้าบอกใช้สาย วี เอ เอฟ บางเจ้าใช้สาย วี ที ที พวกนี้มันเป็นฉนวนสองชั้นก็จริงนะครับแต่เป็นสายอ่อนสามารถหนูอาจจะกัดได้นะครับหนูอาจจะกัดได้ และก็ช็อตเกิดการช็อตเกิดประกายไฟทำให้ไฟดับได้ไฟลงกราวได้นะครับเปลืองสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุนะครับและอาจสาเหตุหลักสาเหตุต่อไปหลักๆเลยก็คือไฟไหม้นะครับไฟไหม้ นะครับ การต่อสายไฟเนี่ยบางทีช่างก็อาจจะหนึ่ง ผมใช้วิธีคำว่าช่างดีก็เยอะนะฮะช่างช่างที่ห่วยๆก็มีก็คืออาจจะใช้สายปอกไม่ยาวนะปอกไม่ยาวปอกสั้นประมาณสัก ห้ามิลแล้วก็หมุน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 ผมเคยเจอบ่อยนะฮะเคยเจอบ่อยหมุนหมุนหมุนแล้วก็อาจจะ แล้วก็เทปพันเลยนะฮะ ผมหาตั้งนานอ๋อตรงนี้นี่เองก็เจอบ่อยนะก็เจอบ่อยนี่ฮะ ในอุดมคติเราประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่อยากเจอขึ้นไปบนหลังคาแล้วโอ้โหยัวเยี้ยไปหมดเลยนะครับก่อนปิดฝ้านะครับเจ้าของบ้านก็ก็ดูได้นะครับก็ดูว่า มันมันสวยงามไหมดึงสายครบไหมให้เขาทดสอบหลอดไฟก่อนว่าไฟ มาครบไหมสายสลับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์เครื่องทำความเย็นครบไหมนะเครื่องทำน้ำอุ่นครบไหมเดินเดินท่อเป็นอย่างไรนะครับ เดินท่อโผล่ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแค่นี้ไหมตามรูปที่ผมส่งไปให้แล้วก็ไม่มีการตั้งบล็อกตั้งอะไรต่างๆก็อาจจะ ไม่มีการตั้งบล็อก เดินบล็อกอะไรต่างๆหรือไม่มีเฟกเลยอะไรประมาณนี้นะฮะเฟกนี่ก็อย่างจะให้ดีก็ประมาณเม็ดหนึ่งนะฮะเม็ดหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็หลีกเลี่ยงถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเลยก็อาจจะเป็นเฟกเฟกเหล็กนะเฟกเหล็กอาจจะยาวหน่อยก็อาจจะเดิน แต่ว่าอยากให้สวมเป็นท่อนะฮะเป็นท่อ เพราะมันมีหนูกัดนะฮะมีหนูมีสัตว์กัดแทะ สำนักไหนบอกว่าไม่ใส่ท่อให้เดินลอยแล้วก็อือหือ ปิดไปได้เลยครับปิดไปได้เลยนะอืม เพื่อความปลอดภัย นะ <coughs> ฮะอืม อันนี้ผมก็เขียนไว้ เป็นงาน ไฟฟ้านะครับเป็นงานไฟฟ้าทั้งหมดทั้งเป็นบ้านเลยก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับปัญหาหลักของอ่าเพลิงไหม้เราอาจจะมีวิธีแก้ไขโดยการ ป้องกันอันดับแรกคือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะครับลัดวงจรนะครับ อาจจะต้องมีการ ติดช่องเซอร์วิสนะฮะช่องเซอร์วิสเพื่อขึ้นไปดูหรือทำความสะอาดหรือมองไปมองดูนะครับแล้วก็เดินบนสันนี้ครับแต่ต้องมีความชำนาญนะครับอาจจะมีบันไดขึ้นไป แล้วก็ช่างอาจจะขึ้นไปได้สะดวกนะครับอาจจะมีติดไว้สักสองสามมุมไม่ต้องกลัวขโมยครับบ้านเราครับนี่ครับบ้านเดี่ยวๆประมาณนี้อาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ก็ทำได้นะครับ นะครับผมโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ